ล่าสุดสาวเขมรปากแจ๋วดูถูกนักข่าวไทย ใส่เสื้อราคาถูกไปชมคลิปกันครับผม
ชุดคนที่จะใส่ออกมาแล้วสวยนะ ชุดเนี้ย
เออ
ก็เข้าใจได้เข้าใจได้เขาไม่เคยมีแฟชั่นแล้วก็อีก
ครับ
แม่แม่ไอ้นักข่าวอมรินทร์ทีวีบอกว่า ฉันไม่มีปัญญาเสื้อซื้อเสื้อมาใส่ไม่มีปัญญาอ้าวขนาดเอาลงมาแขวนให้มาดูโชว์ให้ดูเลย ฉันไปดูในเถาเป่าแล้วจ้ะ <laughs> รู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่ <laughs> แปดสิบแปดดอลลาร์เองเหรอสองร้อยกว่าบาทไทยโอ้สุดยอด นี่เหรอนักข่าวอมรินทร์ทีวี ออกข่าวตั้งใหญ่โต แต่ทำไม ใส่เสื้อแค่แปดดอลลาร์โอ้โหชาแนลปะหรือว่า Dior ไม่มีแบรนด์เลยอ๋อแบรนด์เบาๆ Dior ไหมอ๋อไม่มี โอ้โห แล้วยังถอดเสื้ออีก โอ้โหถอดเสื้ออีก ยังไม่จบนะว่าเนี่ยแสนไซเนี่ยเสื้อมันยำยำแบบนี้ถึงไซแล้วทำให้นมฉันหดนู่นเหมือนว่าหดยานไปถึงสะดือถึงเอว ไม่ต้องถอดเสื้อเนี่ยโมเดลเขาใส่อะไม่เห็นเป็นไรเลยยังดีเนี่ยทรงเป็นทรงอยู่เลยเนี่ย โอ้แต่ทำไมตัวเองใส่ก็ยอมรับไปเถอะว่านมมันยานแล้ว ยานลงไปถึงหัวเข่าหงไปถึงเอวแล้ว ยังไม่ลูกยังนะยังไม่มีลูกสักคนนะถ้ายังมีลูกว่าจะคัน
สาวเขมรปากดีดูถูกนักข่าวไทยเป็นระดับนักข่าวช่องดังแต่ใส่เสื้อราคาถูกกับสบายดีสวัสดีครับทักทายสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยนะครับผมฝากพี่ๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมนะล่าสุดสาวเขมรปากดีปากแจ๋วคนนี้นะครับผมนะก็ออกมานะครับผมออกมาพูดนะครับออกมาดูถูกออกมาเยาะเย้ยนะครับเกี่ยวกับนักข่าวไทยนะครับผมเนาะเกี่ยวกับนักข่าวไทยช่องดังนะครับแล้วเขาก็บอกว่าโอ้โหนี่เราผู้ประกาศข่าวที่โด่งดังนะครับในประเทศไทยนะครับใส่เสื้อราคาถูกนะครับผมและเขาก็ไปเช็คราคานะครับไปเช็คราคาในแอปนะครับผมเนาะในแอปก็ราคาเท่าไหร่นะเขาบอกว่าแปดดอลลาร์นะครับผมแปดดอลลาร์ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับผมเขาก็ได้พูดออกมาแบบนี้นะครับโอ้โหคือบ่าวลำคือความคิดบ่าวลำนะครับผมนะมันไม่เกี่ยวว่าเสื้อจะราคาถูกหรือราคาแพงนะครับบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องจะใส่ราคาแพงตลอดไปนะครับมันไม่สำคัญหรอกว่าจะราคาแพงหรือราคาถูกนะครับผมมันไม่สำคัญนะมันอยู่ที่จิตใจคนมากกว่านะครับผมถ้าจิตใจนะครับจิตใจที่แบบเอ่อเหมือนสาวเขมรคนนี้ต่อให้ใส่เสื้อราคาแพงแค่ไหนมันก็กลายเป็นถูกนะครับนะ ใส่เสื้อราคาแพงแค่ไหนมันก็กลายเป็นถูกถ้าจิตใจต่ำเหมือนสาวเขมรปากแจ๋วคนนี้นะครับต่อให้ใส่เสื้อราคาเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ มันก็กลายเป็นเสื้อราคาถูก แต่ถ้าเราใส่เสื้อราคาถูกจิตใจเราสูงจิตใจเราสะอาดนะครับเนาะ พูดในสิ่งที่ดีนะครับ ต่อให้ใส่เสื้อราคาถูกมันก็กลายเป็นแพงมันไม่สำคัญหรอกนะครับว่าเสื้อตัวนั้นมันจะราคาเท่าไหร่ ซื้อมาจากที่ไหนนะครับยี่ห้ออะไรนะครับ มันไม่สำคัญ นะครับมันสำคัญอยู่ที่จิตใจคนมากกว่า นะครับ ไม่ใช่ว่าเออเป็นผู้ประกาศข่าวต้องใส่เสื้อราคาแบบเออหลักพันนะครับหลักพันหลักหมื่น นะครับมันไม่ใช่ นะมันไม่ใช่ เนาะไม่ใช่ว่าเออ จะเห็นเขาใส่เสื้อราคาถูกแล้วจะมาเอ่อเยาะเย้ยเขาจะมาดูถูกเขาอันนี้มันก็ไม่ถูกต้อง นะครับมันไม่ถูก มันไม่สำคัญหรอกว่า ต้องใส่เสื้อราคาแพงทุกวัน ต้องใส่เสื้อราคาแพง ออกมาประกาศข่าว มันไม่สำคัญ นะครับ นะเสื้อราคาถูกก็ ใส่ได้ นะครับ เนาะดูตัวเองก่อนเสื้อที่ตัวเองใส่ราคาเท่าไหร่ นะครับอย่าหาเอออย่ามาโม้นะว่าเออราคาแบบ หลายหมื่นอ่ะอย่าออกมาโม้นะนะครับ อย่าออกมาโม้อย่าออกมาคุยเลยนะครับโอ้โหเห็นแบบนี้ก็ พูดกันใหญ่เลยนะ นะครับปกติเขาจะออกมากันกับแฟนเขานะครับแต่ว่าวันนี้สายเดี่ยวนะครับ ออกมาพูดออกมาตอบโต้นักข่าวไทยนะครับซึ่งหมอลำก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาคิดอะไรอยู่ ก็แค่เสื้อนะครับ มันไม่สำคัญหรอกว่าจะใส่เสื้อถูกเสื้อแพงนะครับเสื้อสีอะไรเสื้อยี่ห้ออะไรซื้อที่ไหนมันไม่สำคัญนะครับ มันสำคัญอยู่ที่จิตใจคนมากกว่า ว่าวันนี้นะครับคุณได้ทำความดีหรือยังนะครับถ้ายัง ก็ไปทำซะ นะครับก็เหมือนกับเออบางคนนะครับจะเข้าวัดทำบุญ นะครับต้องใส่เสื้อดีๆสวยๆบางคนใส่เอ่อเสื้อธรรมดา มันก็เข้าได้เหมือนกัน นะครับ เปรียบก็เหมือนกับอ่าพี่ๆนักข่าวเนาะพี่ๆนักข่าวไทยนะครับช่องดังนะครับก็ ไม่จำเป็นนะครับก็ไม่จำเป็นว่าเออวันนี้ต้องใส่เสื้อราคาแพงทุกวันทุกวันถ้าวันไหนมาประกาศข่าว นะครับต้องใส่เสื้อราคาแพงทุกวันทุกวันอันนี้นะครับผมมันไม่จำเป็น นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะครับอย่าเอานิสัยตัวเองไปตัดสินคนอื่นนะครับ อย่าเอาอคติของตัวเองออกมาพูดนะครับ นะก่อนที่จะพูดคนอื่นต้องดูตัวเองก่อน นะครับต้องดูตัวเองก่อน ถึงจะพูดให้คนอื่นได้ วันนี้นะครับเออดิฉันใส่เสื้อตัวราคาเป็นหมื่นนะครับอันนี้มันก็ไม่ใช่ นะครับผมบางทีนะ ตัวที่เขาจับมันอาจจะราคาแพงก็ได้เพราะว่าทุกวันนี้มันมีของก๊อปเยอะมากแล้วไปเชิดดูมันอาจจะมีมันอาจจะเป็นอีกราคาหนึ่งก็เหมือนกับเสื้อสองตัวเหมือนกันนะครับไปซื้อในห้างอีกราคาหนึ่งไปซื้อในตลาดก็อีกราคาหนึ่งส่วนไปซื้อในแอปก็อีกราคาหนึ่งนะครับเสื้อ นะครับตัวเดียวกัน นะหรือว่าเอ่อยี่ห้อเดียวกัน มันอาจจะเป็นของก๊อปก็ได้ นะครับ เสื้อที่เขาถือเขาจับมันอาจจะราคาแพงก็ได้นะครับราคาหลักพันก็ได้ เนาะมันไม่จำเป็นหรอก นะครับฉะนั้นแล้วไม่ต้องมาคิดว่าเออเห็นตัวเองแบบมีปมด้อยเรียกร้องความสนใจหรือไม่ก็เกาะกระแสหรือเปล่านะครับเกาะกระแส หรือไม่ก็เออเหงา นะครับเพราะว่าฮุนเซนไม่สนใจก็เลยมา ขอเกาะกระแสนักข่าวไทย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะพี่ๆคือบาลัมก็ ไม่รู้จะพูดไงนะครับถ้าพูดไปแบบเดี๋ยวมันจะแรงเกินนะครับเนาะมีอีกเยอะที่บาลัมอยากพูดกลัวมันแบบ คำแบบแรงเกินนะครับคือถ้าพูดออกคำนี้บาลัมก็เชื่อว่าทุกคน รู้ว่าเป็นคำแบบไหนนะครับเนาะเป็นคนที่แบบมีอคติแย่มากนะครับอคติแย่มาก เป็นคนที่แบบนิสัยต่ำมาก นะครับชอบดูถูกคนอื่นชอบเหยียดคนอื่น นะครับแต่ไม่ดูตัวเองนะครับผมหาว่าเขาเป็นนักข่าวแล้วเขาใส่เสื้อราคาถูกนะครับเป็นนักข่าวช่องดังนี่เดี๋ยวผู้ประกาศข่าวอะไรประมาณนี้นะพี่ๆที่เขาพูดเนาะคือมันไม่จำเป็นหรอกว่าต้องใส่เสื้อราคาแพงใส่เสื้อราคาถูกนะครับอย่าไปดูถูกคน นะครับเกิดเป็นคนเหมือนกันอย่าดูถูกคน นะครับจะใส่เสื้อราคาแพงราคาถูกมันก็มีคุณค่าเท่ากัน นะครับคุณค่าเท่ากัน มันไม่จำเป็นหรอกต้องใส่เสื้อราคาแพงทุกวันมันไม่จำเป็นหรอกว่าเออเราต้องซื้อเสื้อราคาแพงทุกตัว มันไม่สำคัญ นะครับขอแค่เสื้อตัวนั้นเราใส่แล้วเราสบายใจนะครับเราใส่แล้วเรามั่นใจเราใส่แล้วดูดีมั่นใจนะครับ แค่นั้นแหละ นะครับผมก็โอเคละไม่ต้องไปจำเป็นต้องแบบราคาหมื่นราคาหลายหลายหมื่นนะครับมันเปลืองตังค์นะก็ขอฝากไว้ให้คิดนะครับผมนะครับพี่ๆนะฟังแล้วเขียนกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับหรือว่าบอลำได้พูดอะไรผิดพลาดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้บอลำก็จะขอฝากก็เพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณครับ